ข้อมูลและรับฟังคำแนะนำการชี้แนะแนวทางการดำเนินงานสำหรับใช้เป็นแนวทางในการแก้พิธีกรในการดำเนินรายการครับ ซึ่งในวันนี้วิไลรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เพื่อกรุณาทราบดังนี้ จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดในกลุ่มภาคกลางมีโครงสร้างทางเศรษฐกิจหลักคือ ภาคอุตสาหกรรมคิดเป็นร้อยละสี่สิบ
ที่จะต้อง มาเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลซึ่งผมตั้งใจว่า นักเรียนในสายอาชีวะ นะครับแล้วก็ยกระดับ การเรียนการสอนอาชีวะ ให้ลง นะครับสิบเอ็ดลงตอนนี้เหลือเก้า เหลือเก้าเพราะว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีบางกะปิแล้วก็จบภารกิจ ในประเทศจีนวันนี้เราก็เลยมาทำทำงานต่อ ก็คือขอทำอีกห้าลูกเพื่อให้มันได้คำตอบ
ค่ะ และลำดับที่ห้าค่ะรองนายลิขิตสินวีนะคะคนที่หนึ่งนะคะนายเฉลิมศักดิ์ยามีนะคะสาขางานยานยนต์นะคะจุดสามแปดมีเกรดเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คนที่สามค่ะนายธีรเฉลี่ยลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่สี่ค่ะนายปิยการวัชระนายรุ่งระวีคล้องชัยสาขาเครื่องมือกลค่ะปีหกสอง หนึ่งจุดแปดค่ะ คนที่สิบสี่ค่ะนายบัณฑิตคงประเสริฐลาภสาขาเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คนที่สิบสี่ค่ะนาย คนที่สิบเจ็ดค่ะนายอัครพลนานาเสถียรคิดเกรดเฉลี่ยทั้งหมดรวมทั้งหมดนะคะมีอัตราการเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ จุดที่แปดค่ะขออนุญาตนำเรียนเป็นภาพรวมเนื่องจากว่านักศึกษามีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งสี่สี่ ค่ะซึ่งในสถานการณ์โควิดค่ะทำให้เรา ประเด็นที่สองค่ะผลทางด้านคุณภาพและนักเรียนทั้งหมดของวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นและเป็นการดำเนินการที่กิจกรรมปฐมนิเทศให้กับนักเรียนนักศึกษาก่อนที่จะออกฝึกอาชีพในหลักสูตรไทยนะคะอวทนะคะซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครูที่เข้าร่วมจำนวนรับการอบรมนะคะตรงนี้ที่เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบ คนค่ะศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ปี หกสอง เป็นนักเรียนรุ่นที่เจ็ดค่ะซึ่งนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับปวชและปวส ตอนนี้ยังไม่สำเร็จการศึกษานะคะ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จ เราได้มานำเสนอว่าในการทำทวิภาคีที่ท่านทำบอกว่าวินัย เราจะเอาวินัยที่ใส่เข้าไป หนึ่ง มันจะมีการฝึกวินัยหลังจากนั้นภาพลบอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วในการฝึกวินัยเนี่ยคือคน